สบายดีทุกคน มื้อนี้เข้าครัวอีกแล้วจ้า บ่มีหยังหลาย <laughs> สาวหล้าให้หวายมาตั้งแต่มื้อนั้นเนาะบ่ทันได้แกงเนาะนี่ มื้อนี้ก็สิมาแกงกิน แต่ว่าสิบ่มีพิธีรีตองอิหยังดอกพี่น้องข้อยไม่มีเครื่องอิหยังเลย ก็คือ สิแกงกิน แกงหวายใส่กะเห็ดเนาะนี่จะเป็นเห็ดหูหนู สาวหล้าบอกว่า แกงคือหน่อไม้นั่นแหละเอื้อย คือ ครั้งแรกในชีวิต อยู่บ้านก็มีแต่แม่เฮ็ดให้กินเนาะ เป็นคนบ่เก่งเรื่องการครัวปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินแต่พอแนวเจ้าของอยากแต่หวายมื้อนี้นะสาวหล้า ตั้งใจซื้อมาฝากจาก เชียงรายพู้นเด้พี่น้อง <laughs> แต่ว่าข้อยจะแกงกินผู้เดียวเพราะว่า บ้านนั้นเอ้ย <laughs> รัดจังแล้วก็ เด็กน้อยนี่เขาเจ้าบ่กินอันนี้นะบ่กินขม บ่กินขม ข้อยจะกินผู้เดียว คันแม่นสาวหล้ามาก็สิกินกับสาวหล้าเนาะแต่ว่า สาวหล้าแบ่งให้ จะมาแกงกินผู้เดียว ตอนนี้เรากำลังตั้งหม้ออยู่เนาะ นี่คือหวายของเรา บ่ได้มีเครื่องอิหยังเลยพี่น้องเอ้ยคันว่าแกงหน่อไม้ก็ มีน่ะข้าวเบื่อนี่ล่ะ คือเครื่องมันน่ะ ข้าวเบื่อแล้วก็ <laughs> ใส่เห็ดหูหนูเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะ มาทำการ แกงหวายสู่กินเนาะ แต่ว่า คาดว่าสิกินคนเดียว บ่มีไผเสี่ยงชีวิตสิกินนำเลยมื้อนี้เนาะ และอีกอย่างนะ คงบ่เคยแกงจักเทื่อมีแต่ กิน กินเป็นอย่างเดียว กินนำแม่ใหญ่ แกงหวายใส่ อึ่ง <laughs> ผู้ใดเคยกินนะแกงหวายใส่อึ่งเนาะ แกงหวายใส่อึ่ง อันนี้เราจะ ทำการหั่นให้มันพอดีคำเดียวเพราะว่ามันยาว สาวหล้าเราเปรียบปอกมาให้เรียบร้อยแล้วมันยาวขนาดนี้เลย หั่นหั่นหั่น มื้อนั้นเราว่าสิแกงให้กินอยู่แล้วว่าแต่ว่าเจ้ามาแต่เช้าโพดแกงบ่ทัน ก็เลยแบ่งให้เอื้อย มาแกงกินเองเลยเพิ่นว่า นะงานเขาไปเลย ข้อยก็เลยต้องเอามาแกงกินเองเนาะ นี่เขาเจ้าปองเรียบร้อยแล้วนี่นะ เราแค่มาหั่น เพราะว่า ปกติมันจะเป็นหนามๆแหน่เนาะ ต้นมันน่ะ มันจะเป็นหนามๆ แกงใส่อึ่ง โอ้ย แซ่บอยู่บ้าน <laughs> โดยเฉพาะปลาแดกอึ่ง บ้านปองสิกินประมาณนั้นแหละพี่น้อง บางคนก็บ่กินเนาะ บางคนก็จะบอกว่าบ่กินดอก พวกเดียวกัน บ่กินพวกเดียวกัน พวกเดียวกันแฮ่งได้กินแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่า อย่าถามสาวบ้านนาว่าบ่กิน บ่กินหยัง อย่าถามเลยนะ เพราะว่าสาวบ้านนากินเบิดคู่แนวเอาโลดเนาะ กินเป็นเบิดคู่แนวเอาโลด เว้นแต่ว่าเราสิกินหรือบ่กินแค่นั้นเองเนาะ พอเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบว่า เลือกกินบ่ได้ มีหยังก็กินเนาะ จั่งใหญ่เนาะ ใหญ่ย้อนอึ่ง ใหญ่ย้อนกบ ใหญ่ย้อนเขียดเนาะ มันปฏิเสธบ่ได้ดอกพี่น้อง คันอยู่พุ้น บ่ฮู้คือกันเนาะ บ่คือกัน การใช้ชีวิตแต่ละคนมันบ่คือกัน ก็มีบางคนเขาเจ้าอาจจะบ่กินก็ได้เนาะ พอใหญ่มาจักหน่อยเนาะ สมัยใหม่มาก็แนวกินมันเลือกได้แล้ว แนวกินมันเลือกได้แล้วก็บ่กินก็ได้เนาะ แต่ปองก็คือเก่า ผ่านไปจักปีก็คือเก่า กินคือเก่า อันนี้มันเป็นอาหารบ้านๆเนาะ อาหารพื้นบ้านอยู่ทางลาวก็สิกินกันแบบนี้เนาะ ที่กินเป็นประจำมันคือแกงหน่อไม้นะ ปฏิเสธบ่ได้อีหลีเด้ บ่แม่นว่ามักบ่แกงหน่อไม้ก็มักอยู่ แต่ที่หลักๆ มันคือมันบ่มีหยังกินหั้นแหละพี่น้องจั่งกิน อันนี้เว้าความจริง เว้าตรงๆ เลย บ่แม่นว่ามักแฮงเด้อแกงหน่อไม้นะ มันบ่มีแนวกินแหละอยู่บ้านนะ จั่งกิน ข้อยนะ สำหรับปองนะ <laughs> แต่ว่าแกงหน่อไม้นะมันเป็นอาหารแบบว่าพื้นบ้านประจำบ้านเลยก็ว่าได้เนาะ ว่ากินได้ตลอด เดี๋ยวเราจะเอาไป ล้างก่อนเนาะ อันนี้หั่นให้เรียบร้อยได้ถ้วยหนึ่งพอดีเลย ได้ถ้วยหนึ่งพอดีเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปล้างแล้วเราก็จะไปลงน้ำเลย เพราะว่าตอนนี้เราตั้งน้ำไว้แล้ว เริ่มจะเดือดแล้วเนาะ คือไฟข้างล่างมันบ่แจ้งนะพี่น้อง เอามาเฮ็ดใหม่นะ คือกระสือนี่ <laughs> มันคือกระสือบ่ เจ้าว่าได้เนาะ นี่หวายของเราเนาะ หม้อของเราตอนนี้เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว เดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว มันจังคือมืดแท้ละ คนสิตกใจข่อย เอาลงไปต้มน้ำซะก่อน มื้อนี้ข่อยแกงใส่ นำเสนอหม้อใหม่ หม้อใหม่เด้อพี่น้อง แกงใส่กระทะเลยมื้อนี้เนาะ คือ หม้อเฮาละจังเอาไปทำการ ทอดไก่ ข่อยก็เลยต้องแกงใส่กระทะ คืออุปกรณ์ทุกอย่างของรัชจังที่ขายไก่ทอดไว้อยู่บ้าน แล้วก็ มา ทอดไก่อยู่นี่ เพราะว่าบ่ได้คิดว่าสิมีเวลาว่างหลายปานนี้เนาะ พอบ่ได้เฮ็ดงานแล้วก็มีเวลาว่างหลาย หาไก่ มาทอดขายเนาะ พอบ่มี อุปกรณ์เดี๋ยว <laughs> เมื่อยไปค้นมาจากบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ย รอติดตามมึงเนาะ ตอนนี้เราก็ปล่อยไปก่อนเนาะพี่น้อง ปล่อยให้นางเดือดซะก่อนเนาะ แล้วค่อยมาลงเห็ดลงข้าวเบืออีกทีหนึ่งเนาะ จังมาปรุงกันเนาะ พิธีรีตองอีหยังหลายเนาะพี่น้อง นี่ข้าวเบือที่ตำไว้แล้วเนาะนี่เนาะ ก็คือ แกงจังใดก็ได้ตัวข่อยกินคนเดียว <laughs> คันแม่นอยู่บ้านก็สิใส่ผักขะแยงเนาะ ตลาดว่าใส่ผักอันนี้ก็ได้เด้อซั่นเนาะ ใบแมงลักนะ ใส่ผักอีตู่ก็ได้เด้อซั่นเด้ แต่ว่า ผมบ่ได้ไปตลาด บ่มีผักอีตู่ดอก ปองอยากแกงแบบปองแกงนี่แหละ <laughs> อันนี้นะข้อยมักกินเห็นไหมเม็ดถั่ว แบ็คกราวด์ข้างหลังก็จะหกแหน่จังหน่อยเนาะ ชีวิตจริง ชีวิตจริง <laughs> มันหกคือชีวิตข่อยเลยบางอย่าง หมูแหกแตกกระโปะ เวลาเครียดเราก็กินอันนี้นะพี่น้อง มันมาก ถั่วมาก ถั่วมาก <laughs> ถั่วขัวพี่น้อง เพิ่นสิชอบซื้อมากิน นั่งกินเล่นๆ บางทีก็ใส่ไปในส้มตำ <laughs> บ่อ้วนดอก แบบนี้ เนาะ ระวัง รอ หม้อเดือด ตอนนี้ เดี๋ยวเราหั่นอันนั้นใส่ดีกว่า เบิ่งก่อนว่ามันยังมีชีวิตอยู่บ่ มีบักอื้อน้อยด้วยหนึ่งเนาะ บักอื้อมาตั้งแต่ศรีสะเกษตั้งแต่ ปีที่แล้ว ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> แล้วสิใส่อันนี้ไปในแกงหวายดีกว่า คันว่าคือแกงหน่อไม้ก็น่าสิใส่ได้เนาะ หรือบ่ บ่รู้คือกัน ใส่ไปโลดเนาะ อันนี้คือมะขามเปียก ปองสิใส่ไปแน่นะ แกงหวาย เฮ็ดไปทั่วเลยพี่น้องเอ้ย คือจริงๆจังๆนี่ ปองสิคิดว่าน่าจะใส่ได้ <laughs> ข่อยมั่วอีหลีเด้ข่อยเนี่ย โอ้ย ข้อยบ่ได้ถามสูตรเขาเจ้ามาเลย ข้อยบ่ได้ถามวิธีแกงเลย คือแกงหน่อไม้ แต่แกงหน่อไม้เขาเจ้าบ่ใส่ส้มเด้ แต่ปองคิดว่ามันน่าสิส้ม น่าสิใส่นี่จักหน่อยให้มันตัดความขม หรือบ่ <laughs> ไปใส่ดีกว่าเนาะ ใส่ไปเลยเนาะพี่น้อง จริงๆแล้วเม็ดอันนี้นี่กินได้ ในหมากอื้อ ใครเคยเฮ็ดคือปอง เวลาแกะหมากอื้อแล้วเจอเม็ดมันแก่ๆก็เอามาหยำ แต่จริงๆแล้วเขาเจ้าตากแห้งแล้วก็ เอาไปเพาะใหม่ได้เนาะ อยู่บ้านเขาจะเก็บเม็ดมันไว้แบบนี้ เอาไปเพาะปลูกใหม่ในปีหน้า แล้วก็ บางคนก็จะเอาตากแห้งไว้แล้วก็เอาไปคั่วคั่ว คั่วให้มันหอมๆแล้วก็มานั่งเก็บกินก็ได้ หรือว่าจะ เอาไปตำใส่กับซุปหน่อไม้ก็ โอ้ หอม อันนี้จริงจัง บ่ได้หลอก เว้าอีหลี ไปว่า อยู่บ้านนอกนะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้องเอ้ย กินได้เบิดอิหยังก็ได้ แล้วเม็ดมันน่ะ สวยๆ เอาไปไว้เฮ็ดแนวก็ได้เนาะ ไปไว้เพาะพันธุ์ในปีหน้าก็ได้ ถ้าเบิ่งว่าแกงหวายมื้อนี้เราสิหน้าตาเป็นจั่งใด <laughs> มันจะออกมันๆหน่อยค่ะ เม็ดบักอื้อ รู้จักบักอื้อบ่ซุมเจ้า มันจะเป็นแบบว่า มันๆ หนึบๆ ถ้ากินหลายก็เฮ็ดให้เยิงท้อง รู้จักบ่ รู้จักบ่เยิงท้อง <laughs> ไปได้สักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง เราเอาข้าวเบื่อใส่เลยดีกว่า ใส่แบบว่าเทลงไปเลย บ่ต้องกรอง เราต้มไปสักพักแล้วพี่น้อง <laughs> มันทรงสีแปลกๆว่ะ แต่บ่มีพิธีรีตองอิหยัง ใส่ผงนัวลงไปเนาะ ปรุงรสเลยพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไป แล้วว่าสิแซ่บนำปลาแดกนี่บ่ ซิมเบิ่งน้ำก่อนจักหน่อย อยากสิบอกว่า โคตรขม <laughs> โคตรขมเลยซุมเจ้าเอ้ย <laughs> หวานเป็นลมขมเป็นยาเพิ่นว่าเด้ เราจะมาใส่เห็ดหูหนูลงไปเลย เนี่ย ผักบอก ตำเข้ากันเลยบัดนี้ หั่นตัว ง่ายโพดบ่ แกงแบบว่า ข้อยบอกไว้แล้วเด้อพี่น้อง ข้อยแกงบ่เป็น อย่ามาว่าข้อยเด้อ ข้อยแกงตามใจข้อยอีหลีนี่ ใส่หมูอื้อลงไปเลยเนาะ เอาตัวบัดนี้ มันมีสีสันขึ้นแหน่จักหน่อย เป็นจั่งใดก็รอเบิ่งผลงาน <laughs> คือแกงหน่อไม้แล้วบ่บัดนี้ เนาะ ประมาณนี้แหละ น่าจะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน คือ นี่ กินได้ก็กินเนาะ กินบ่ได้ก็กิน <laughs> เพราะว่าเจ้าของเป็นคนเฮ็ด <laughs> นี่แกงหวายยั่วๆจ้า ผู้ใดที่เคยกินเนาะ ก็สิแซ่บอยู่ดอก สุกแล้ว ข้าวเบื่อเราสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ คล้ายๆกับแกงหน่อไม้ แต่ว่าเราบ่มีผักขะแยงใส่เท่านั้นเอง แซ่บพี่น้องเอ้ย ขมๆอำลำเนาะ นี่ มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากนำกันนะ มาเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ ปองก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปองแหน่เด้อ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย